ท่านผู้ชมดู ตายหมด map พอพูดแค่นั้นแหละ ตายหมด map ละตอนเนี้ยเหมือนผมมึนๆอยู่ท่านผู้ชม โอเคผมกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับวันนี้อยู่ช่องของ N U R Creator ก็วันนี้ก็อยู่ในกับ ในงานมานะครับผม ตื่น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 นะครับผมช่วงนี้ ก็อยู่กับช่อง เอ็นยูอาร์ นะครับผมแล้ววันนี้เราก็มาอยู่ในเกมสารไทยอีกแล้วนะครับผมท่านผู้ชม แล้ววันนี้มีอัปเดตใหม่มาโคตรเยอะโคตรแยะโคตรของโคตรอาวุธนะครับผมซึ่งผมเนี่ยก็ได้ห่างหายจากเกมนี้ไปนานมากนะครับผมซึ่งวันนี้ก็คิดถึงมากๆเลยผมไปดูการประกาศการอัปเดตมาใน App Store นะครับผมก็พบว่า มัน ได้มีอุปกรณ์ใหม่เข้ามาโคตรเยอะเลยท่านผู้ชมท่านผู้ชมไม่รู้ใช่ไหมว่าคืออะไร ใครที่เล่นอยู่เนี่ยก็จะรู้นะครับผมว่าอุปกรณ์ใหม่เนี่ยมันคืออะไรนะครับผมแต่ ผมเนี่ยไม่เข้าไปซื้อ อันนี้ผมพูดตรงๆนะผมไม่ได้เข้าไปร้านสะดวกซื้อเลยนะครับผมผมอยู่แต่ ฟาร์มในป่านะครับผมฟาร์มในป่า แล้วก็อดใจที่จะซื้ออุปกรณ์ตัวนี้มาให้ท่านผู้ชมดูไม่ไหวแล้วนะครับผมผมก็เลยจัดมาวันนี้นั่นเองนะครับผมโอเคอ่าเราก็มาอยู่ใน สารไทยนะครับผมสารไทยสารไทย Mobile นั่นเองแต่ว่ามันมีเวอร์ชั่นของ Steam นะครับผม Steam Steam นั่นเองนะครับผมมันมีของ Steam ซึ่งมันเหมือนกับมือถือนั่นแหละนะครับผม นะก็สามารถเล่นเล่นเหมือนในมือถือเป๊ะเลยนะครับผมซึ่งวันนี้ที่เราจะมารีวิวนั่นก็คืออ่าตัวปืนกลมือนั่นเองนะครับผมหรือว่า Uzi นะครับผมผมเรียกว่า Uzi ได้ไหมอ่ะมันคือ Uzi ใช่ไหม อ่าน่าจะเป็น Uzi นะครับผมนะท่านผู้ชมก็ ดูผมฟาร์มจนเวลตันนะครับผมอันนี้คือเล่นมานานค่อนข้างที่จะนานนะครับผมแล้วก็ อ่าเล่นทุกวันด้วยนะครับผมขยันขยันเล่นมากๆเลยนะครับผมแล้วก็ quest อ่าแต่ละอันเนี่ยผมยังไม่ได้เคลียร์หมดนะครับผมอันนี้ผมบอกไว้ก่อนนะทำไมไม่มีของบางชิ้นนะครับผมอย่างเช่นไอตัวรูปสิงโตนี่คือรูปตราของอะไรอ่ะ มันเป็นอุปกรณ์พิเศษอะผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะอันเนี้ย แต่ว่ารู้ที่ทำ quest นะครับผมว่าอยู่ตรงไหนเนาะแต่ว่าเรายังไม่ไปทำนั่นเองนะครับผม ก็วันนี้เราจะมารีวิวปืนกลนะครับผมแล้วก็มีอุปกรณ์ยิบย่อยอีกนิดหน่อยนะครับผมก็คือนี่ นี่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  Barrett นะครับผม Barrett แล้วก็มีในทางด้านของอ่าของใหม่นะของใหม่ที่ผม เห็นมานี่มีอะไรอีกนะอีกอันหนึ่งอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวผมไปดูก่อนผมไม่แน่ใจนะ
Nope.
ซึ่งผมไม่ได้เข้าไปยุ่งกับตัวที่อัปเดตเข้ามาใหม่เลยนะครับผมท่านผู้ชม แต่ว่า Uzi ตัวเนี้ยผมลองยิงดูแล้วมันค่อนข้างที่จะ โหดมากนะผม ซึ่ง Uzi ตัวเนี้ยผมสามารถจบเกมได้เลยทีเดียวนะผม ถ้าสมมุติว่าท่านผู้ชมเคลียร์ quest ตรงอ่ากัปตันนะครับผมกัปตันแล้วก็ไปยิงบอสนั่นเองนะผม ซึ่ง Uzi เนี่ยเห็นมันเล็กๆเนี่ยแต่ว่ามันยิงสุด map ผมย้ำคำว่าสุด map นะท่านผู้ชม อ่ะสมมติผมอยู่ตรงนี้ Barrett ไม่รู้ว่าสุดหรือเปล่านะผม อ่ะ Barrett ก็สุดอยู่แต่ว่าช้านะผมช้ากว่าตัวของอ่า Uzi ซึ่ง Uzi มี damage เอ่อเท่าไหร่เนี่ยบวกหนึ่งร้อยห้าสิบนะครับผมหนึ่งร้อยห้าสิบเนาะใช่ไหมอ่ะหนึ่งร้อยห้าสิบ แล้วก็ปืนของในทางด้านของ Barrett อ่าเดี๋ยวสักครู่นะครับคุณผู้ชม Barrett จะเป็นบวก สองพันห้าร้อย ซึ่ง damage ของ Barrett เนี่ยแรงจริงนะครับผมแต่ว่าท่านผู้ชมดูว่ามันความเร็วการโจมตีเนี่ยลดลงถึง หนึ่งร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผมหนึ่งร้อยห้าสิบนั่นเองแล้วก็ ในปืนของปืนกลเบาเนี่ยจะเป็น ความเร็วในการโจมตีเพิ่มขึ้นแต่ว่าลด damage ไปแบบมหาศาลนะครับผมแต่ว่าผมผมยอมอะเพราะว่ามันเร็วมากๆท่านผู้ชมดู ตายหมด map
ไม่น่าเชื่อ
พอพูดแค่นั้นแหละตายหมด map ละตอนเนี้ย ซึ่งผมเอาไปลงถ้ำดูแล้วสักสักแบบสักนิดนึงอ่ะเออมันก็เคลียร์ได้เร็วนะผมสามารถเก็บวัตถุดิบหรือว่าไปฟาร์มแร่ฟาร์มอะไรเงี้ยโอเคเลยนะผม เนี่ยท่านผู้ชมมันอันนี้คือมันหมดแล้วคือรูดรูดเงี้ยคือหมดแล้วแต่ว่ากระสุนเนี่ยมันค่อนข้างที่จะเปลืองนะผมเราต้องฟาร์มเงินแล้วก็มาซื้อกระสุนด้วยนะครับผม โคตรโกงอ่ะดูดิ นี่คือหมดแล้วหมด map ดูดิ คือมันรัวมากอ่ะถ้าเอาจริงๆนะ Barrett หนึ่งเม็ดประมาณขี้ประมาณสี่ห้าพันอ่ะกับไอตัวเนี้ยอ่าผมว่าผมเอาตัวนี้ดีกว่านะผมเพราะมันเร็วมากๆดูดิ อันนี้ผมไม่เก็บผมไม่ได้เก็บของนะผมท่านผู้ชมผมไม่ได้เก็บของ auto ไว้ อ่าดูดิหมดแล้วอ่ะดูดิ ดูดิ โอ้เลยคือแบบโคตรดีนะครับผม เราจะเก็บของนี่จำเป็นเท่านั้นนะครับผม อ่าโคตรดีนะครับผมท่านผู้ชม แล้วก็นะครับผมแล้วก็แล้วก็แล้วก็นะครับผม ในทางด้านของอ่า การฟาร์มเงินที่ไวขึ้นเนี่ยผมแนะนำท่านผู้ชมฟาร์มไปอีกที่หนึ่งนะผมอันนี้ไม่รู้เพราะว่าผมเคยบอกไปหรือยังเพราะว่าอ่าไม่ได้ทำคลิปทำคลิปแบบนานมากนะผม เป็นทางด้านของขนนกนั่นเองนะผมขนนกเนี่ยจะอยู่หลังป่าแบบสุดเลยอะเลยตรงอ่าคนป่าไปอีกนะผมท่านผู้ชม ดูดิโคตรเร็วอะ มาดิมาดิบวกหมดอะจังหวะเนี้ย เดี๋ยวผมต้องไปเก็บมะม่วงก่อนนะผมมะม่วงอยู่แถวนี้ไหมขอมะม่วงหน่อย โอเคเราไม่ได้เก็บของ auto นะผมท่านผู้ชมมันมันมันแบบ เออผมจะพูดว่าไงอ่ะของ auto นี่ผมว่าไม่เก็บอะดีละเพราะว่าเดี๋ยวของมันจะเต็มไวเกินไปนะผม เนี่ยเวลาผมฟาร์มเวลหรือว่าบอทเวลไว้ก็ทำอย่างนี้ได้นะผมการบอทเวลนี้ต้องใช้ ต้องใช้เป็นในด้านของมีดดาบนะครับผมใช้ปืนไม่ได้เนาะเพราะว่าเดี๋ยวกระสุนหมดนั่นเองนะครับผมคือมันแบบยิงยิงทั้งคืนอะถ้าถ้าเป็นงั้นนะ โอเค นี่นี่ โคตรเฟี้ยวอันนี้คือหมดแล้วนะท่านผู้ชมดูดิ เร็วมาก อุ้ยอุ้ยอุ้ยร้อยเม็ดหมดแล้วมั้งนี่ คือมันเปลืองเปลืองกระสุนจริงนะแต่ว่าแลกกับความคุ้มค่าที่ยิง monster เนี่ยผมว่า very good ใครที่อัพทางด้านของสติปัญญาหรือว่าอัพคิเนี่ยผมว่าโคตรดีเลยเพราะว่ามันเร็วแล้วก็มันน่าจะมีโอกาสที่จะคิได้เยอะกว่านะผมโอเคผมใช้ Barrett แล้วกันดูดิดอกละ แปดพัน อันนี้ถือว่าถามว่าดีไหมก็ดีนะผมก็ดีแต่ว่ามันช้าไปหน่อย ถ้าใครชอบที่จะบู๊หรือว่าสายบู๊เนี่ยต้องตัวนี้เลยโคตรโคตรเหมาะ นี่นี่นี่นกนกตรงนี้ท่านผู้ชม ตรงนี้เราสามารถเปิดเป็น auto แล้วก็เก็บเก็บของได้เลยนะผมท่านผู้ชม อ่าสักครู่นะ นี่เก็บของ auto เลยตรงนี้ผมจะเก็บของ auto ละท่านผู้ชมเพราะว่าตรงนี้ฟาร์มเงินดีมากขนนกนี่ถ้าจำไม่ผิดอ่าน่าจะเป็นอันละร้อยนะผมท่านผู้ชม อันละร้อยเพราะว่าตรงนี้มันได้เวลด้วยแล้วก็ได้เงินด้วยผมก็เลยมาฟาร์มตรงนี้นะ ใครที่มีที่ฟาร์มที่อื่นก็สามารถเม้นบอกกันได้นะผมคงไม่มีใครที่เลิกเล่นไปแล้วเนาะเพราะว่าเกมนี้ก็อยู่กับเรามาค่อนข้างที่จะนานแล้วก็ อ่าเพิ่งกลับมาเปิดผมก็เต็มที่เลยเล่นเต็มที่เลยสนับสนุนเต็มที่เลยนะครับผม โอเค โอเคตรงนี้ก็เอ้ยผมจำได้ว่าลิงตรงนี้ผมเคยมาครั้งหนึ่งแล้วแบบมันปากล้วยลงมาหรือปลาอะไรสักอย่างเนี่ยมันมันแรงมากนะผมท่านผู้ชม มันแรงมาก ผมยิงวัวแตกไปแล้วจังหวะนี้ ใครที่ยังไม่มีเกมนี้ก็สามารถไปซื้อกันได้นะผมท่านผู้ชมมีทั้ง iOS และ Android นะครับผมแล้วก็ในด้านของ พี ซี ก็คือ Steam นั่นเองนะครับผม ผมไม่รู้ว่าอ่า Android ฝั่ง Android เนี่ยอัปเดตไปถึงไหนแล้วนะผมแต่ว่า พี ซี เนี่ยเพิ่งจะอัปเดตมา ไม่ไม่ไม่นานมากเนาะไม่นานมากนะผมผมไม่รู้ว่าวันไหนแหละแต่ว่าอัปเดตเป็นเวอร์ชันใหม่ล่าสุดตลอดนะครับผมโอเคเรากลับมาที่ ในด้านของตรงนี้แหละ อุ้ยทับทิมทับทิมทับทิม เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวของ auto ปิดปิดไว้ก่อนนะครับผมเพราะว่าเดี๋ยวกระเป๋าเต็มขี้เกียจเคลียร์ของไม่ใช่หรอก มันเต็มไวมาก อืมยิงไป เดี๋ยวคลิปหน้าเนี่ยเดี๋ยวผมจะเอาไปยิงอ่า แมมมอสให้ดูนะครับผมคลิปหน้านะคลิปหน้าเพราะว่ามันมันดีมากมันมันดีมากๆเลย ผมไม่รู้ว่ายิงมันจะ มันจะตายไวไหมเพราะว่าคราวที่แล้วเราเคยไปครั้งหนึ่งนะครับผมครั้งหนึ่งที่เราเคยไปเราเอาคาตานะใช่ไหมเฮ้ยเอาดาบไปฟันมันอะเออแต่ว่ามันช้ามากๆเลยนะครับผม โอเค คลิปนี้ก็เอาไว้เพียงเท่านี้เรามาอัปเดตเล็กๆน้อยๆนะท่านผู้ชม แต่ว่ามีแฟชั่นอะไรเข้ามาใหม่ก็เยอะค่อนข้างที่เยอะเลยนะครับผมนะ เฮ้ยดูดิของจะเต็มละ ก็ใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมนะครับผมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เอ็น ยู อาร์ กันด้วยครับ ใครที่เล่นสารไทยอยู่ก็อย่าลืมเม้นต์มาบอกกันด้วยนะว่าเล่นอยู่นะครับผมอ่ะและคลิปนี้ผมก็มีของมาแจกด้วยนะผมอย่าลืมไปดูใต้คลิปนะผม เพราะว่ามีเซฟเกมให้ด้วยนะครับผมเซฟเกมนี่คืออะไรเซฟเกมก็คืออ่า เป็นเป็นเซฟที่แบบ ที่เราเคยเล่นอ่ะที่ที่ผมเคยเล่นผมต้องพูดอย่างนี้นะว่าผมเคยเล่นแล้ว แต่ว่า อ่าของมันยังไปไม่สุดนะครับผมผมขายของทุกอย่างทิ้ง แล้วก็ไม่มีเงิน แต่ว่ามีเลเวลนะครับผมมีเลเวล เลเวลน่าจะเป็นเวลสามร้อยนั่นเองนะครับผมเวลสามร้อยเนาะ คือเริ่มต้นมาคือแบบท่านผู้ชมไม่ต้องไปเริ่มเก็บเวลตั้งแต่เวลหนึ่งอ่ะอันนี้สำหรับใครที่แบบขี้เกียจเก็บเวลนะหรือว่าเอาไปเล่นสนุกสนุกนะครับผมเป็นโหมดเอาจริงนะครับผมเป็นโหมดเอาจริงแล้วก็เวลสามร้อยนะครับผม status เนี่ยท่านผู้ชมสามารถเอาไปอัพได้ตามใจชอบเลยนะผมผมไม่ได้อัพ status ไว้เลยนะเดี๋ยวผมจะขึ้นภาพให้ดูนะผมขึ้นคลิปให้ดูตอนตอนตอนหลังคลิปแล้วกันนะครับผม สำหรับวันนี้ก็ต้องลากันไปก่อนนะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เอ็น ยู อาร์ กันด้วยใครที่ชอบคลิปนี้อย่าลืม กดไลค์คอมเมนต์ให้กันด้วยนะครับผมหรือว่าแชร์ไปให้เพื่อนดูว่าเล่นเกมนี้กันหรือยังนะครับผมโอเค เดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่านะครับผมแล้ววันนี้ผมก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนแล้วครับ ง่วงนอนนะครับผม พูดไม่รู้เรื่องครับ เซียวแกงแกง อย่างแรกได้ให้ท่านผู้ชมดูก่อนนะครับผมว่าผมไม่มีตัวละครเลยนะท่านผู้ชมอันนี้คือเซฟที่ผมจะโหลดเข้าไปนะครับผม เราเอาโค้ดมาวางตรงนี้เลยเดี๋ยวผมจะมีโค้ดไว้ให้ท่านผู้ชมนะครับผมใต้คลิปนี้เลยนะครับผมสามารถไปโหลดกันได้นะครับผมเป็นไฟล์เทคนั่นเองพอเรากดยืนยันเสร็จแล้วเนี่ยจะมีตัวละครในเกมมาให้นะครับผมซึ่งเวลสามร้อยนั่นเองเป็นโหมดจริงจังนะครับผมโอเค สำหรับวันนี้ก็ต้องลากันไปก่อนนะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เอ็น ยู อาร์ กันด้วยนะครับผมบ๊ายบาย